สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าแบบไวๆ ถ้าแบบว่าเราล้างแปรงแต่งหน้าแปรงแต่งหน้ายังไม่แห้ง หรือบางคนไม่มีแปรงแต่งหน้าทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ แต่งหน้าแบบไม่ใช้แปรงนะคะทำยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้บำรุงนะคะ กันแดดมาเรียบร้อยแล้วก็จะลงรองพื้นเลย ใช้รองพื้นนิดเดียวนะคะ จะผสมสีเข้มนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ออกกล้องนะ ค่ะ ก็วอร์มรองพื้นนะคะ ที่หลังมือใช้น้อยนิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าหน้าเราไม่ได้ต้องการปกปิดอะไรเยอะ เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ จะลงแป้งฝุ่นนะคะ อีกค่ะ ลืมลงคอด้วยนะคะ แป้งแข็ง อันนี้เป็นสีสว่างนะคะ ลงเฉพาะจุดที่บุ๋มๆ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะลงแป้งแข็งสีเข้มนะคะ เชดดิ้งเหล่าหน้า เขามีฟองน้ำแถมมาให้อยู่แล้วนะคะ 1 อัน เราก็สามารถ เอามาใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็เขียนคิ้วด้วย Artistry Studio Tokyo Edition นะคะอันนี้ ค่ะอ่านให้ดูใกล้ๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะคิ้ว คิ้วอย่างเดียวเลยนะ แล้วปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มก็จะใช้สีส้มนะคะ ลองดูอะใช้นิ้ว ไม่มีแปรงก็ นิ้วค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้สีสว่างข้างบนนะคะ ลงไลท์ เป็นลักษณะตัว C ค่ะเสร็จแล้วค่ะก็ปักเลยนะคะทาเลย อันนี้ก็จะใช้สีแดงวันนี้ใช้ Lip Artistry Bangkok Studio Edition 2 in 1 Matte Lip Crayon นะคะสี Ruby Glossness นะ ทาเลยๆปากมาหน่อยนะคะ สีเดียวแซบเอาอยู่ อยากให้ดูเจอๆก็ ทาเลยขอบปากมานะคะ ตาก็จะใช้ palette นี้ค่ะ Artistry Studio นะคะ Precision Style Edition ค่ะ เป็น Eyeshadow Palette เปิดมาก็เป็นสีแบบนี้นะคะ ก็สีมันจะเป็นเนื้อกำมะหยี่ เหมาะกับการใช้นิ้วมาก แต่จริงๆเขามีพู่กันแถมมาแต่หายไปแล้วนะคะ ก็ใช้นิ้วเลยค่ะ นี่ก็ปากสีนี้เนาะ เอาตาสีนี้ เนี่ยสีแบบ สีแน่นสีชัดมาก นิ้วป้ายได้เลยค่ะ ป้ายข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างด้วยนะคะ ใช้ สีสว่างสีนี้นะคะ สว่างที่สุดเนี่ย ลงช่วงบริเวณ ใต้คิ้ว เนี่ยเห็นไหม ก็ถ้าแบบอยากได้สีอื่นอ่ะก็ลงสีอื่น แต่วันนี้จะโทนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าค่ะเสร็จแล้วทุกคนพอแล้วเสร็จแล้ว เป็นไงคะ ได้อยู่ไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีแปรงแต่งหน้าก็สวยได้ค่ะ